เดี๋ยวคลิปนี้มาดูวิธีห่มจีวรแบบห่มดองนะ สำหรับพระใหม่บวชวันสองวันแรกเนี่ยจะงงมาก เดี๋ยวจะอธิบายช้าๆ ทีละขั้นตอน คลิปนี้จะยาวนะ แต่จะบอกรายละเอียดในจุดที่สำคัญสำคัญ ไม่ยากจนเกินไป ค่อยๆ ดู จีวรจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะ จุดสังเกตเราต้องรู้ด้านในด้านนอก จุดสังเกตมันจะมีป้ายสี่เหลี่ยมอย่างนี้ หาให้เจอ แล้วก็ขีดข้างๆ อย่างนี้ เดี๋ยวจะบอกนะ อันนี้เป็นมาร์คสังเกต นี่คือสังเกตด้านบน ด้านในหรือด้านนอก อ่ะ มา เห็นไหม อันนี้จะอยู่บนขอบผ้าด้านบนนะ นี่ เห็นป้ายไหม พอเราเจอป้ายสี่เหลี่ยมตัวนี้มันจะเหมือนเป็นผ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆ มาเย็บติด ฝั่งที่เอามาเย็บติดเนี่ย เอามือลูดแล้วสะดุดสะดุดเนี่ย คือฝั่งด้านใน อ่ะ มาดูฝั่งด้านนอก ฝั่งด้านนอกลูดไปมันจะเรียบไปเลยนะ อันนี้คือเทคนิค หาอันนี้ให้เจอคือเริ่มต้นถูกต้องแล้ว อ่ะ หันด้านในนะ นี่ ด้านสะดุดสะดุดเนี่ยเข้าหาตัว หันด้านในเข้าหาตัว เอามือซ้ายจับตรงป้ายไว้ มือขวาลูดไปทางขวามือ ลูดไปจนสุดแขนเลย ปึ๊บ อ่ะ สุดปลายผ้าฝั่งนี้ ฝั่งขวา เราจะเห็นแถบผ้าตรงนี้ เห็นตรงนิ้วโป้งไหม ขีดด้านในเนี่ย ขีดตรงนิ้วโป้งเนี่ย เราจะเอาปลายผ้าเนี่ยพับเข้ามาหาขีดตรงนี้ เห็นไหม ปึ๊บ ช้าๆ นะ ค่อยๆ ทำตาม เห็นไหม พอพับเข้ามาหาขีดตรงนี้ นี่ ขีดในนะ ปึ๊บ ปลายฝั่งนี้ก็ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงอย่างนี้ พับครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ปลายฝั่งนี้ มือขวาฝั่งนี้ มาชนกันอีกทีนึง พับครั้งที่สองนะ เริ่มต้นให้ถูก ช้าๆ แต่ขอให้ถูก มันจะห่มได้แบบถูกต้องสวยงามนะ อ่ะ จากนั้นเรา อ่ะ พับไป พับไป พับไปจนสุด พับไปจนสุดปลายผ้า นี่มันจะเหลือมากน้อยช่างมัน เราก็พับไปให้เสมอกันนะ ด้านหลังจะเหลือนิดนึง หันสองทบตอนแรกเข้าหาตัว ใช้มือซ้ายจับไว้ลักษณะนี้ ยกขึ้น ยกขึ้นมาจะเห็นแถบอันนี้ไหม นี่ แถบสองขีดตรงนี้ อันนี้เป็นแถบไหล่ เดี๋ยวจะเอามาพาดตรงไหล่แถบไหล่นะ ทีนี้ด้านข้างเห็นไหม ข้างบนเนี่ยมันจะเรียบเสมอกัน แต่พอมันลดหลั่นลงมาเนี่ยผ้ามันจะเริ่มแตก เราต้องจัดตรงนี้ให้มันเสมอกันเรียบลงมา เรียบตรงมาถึงตรงนี้ก่อน บิดมาทางนี้ ทางขวาก่อน เอามือขวาสอดเข้าไปทีละกีบ ทีละกีบ คือความหมายคือจัดผ้าให้มันเรียบทั้งสองฝั่ง นะ จัดยังไงก็ได้ให้มันเรียบ สอดเข้าไปหนึ่ง สองตามรอยที่เราพับ จัดให้เรียบร้อย ทีนี้พอครบแล้ว เอามือขวาจับ พับสองทบหันเข้าหน้าตัวเองเหมือนเดิม มาจัดฝั่งซ้าย ก็สองฝั่งเรียบร้อยดีแล้ว เอามือขวายกขึ้น มือขวา เอามือซ้ายโอบมาตรงนี้ด้านหลัง ปล่อยไป พับสองทบมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะตอนนี้ จากนั้นจัดเหมือนเดิมจัดยาวลงไปเลย ให้มันพยายามให้มันเรียบ เหมือนกันแต่มันจะไม่ค่อยเรียบหรอกถ้าเราจัดอย่างเงี้ยเพราะมันกลีบมันจะแตกไปเรื่อยๆแต่จัดให้ดีที่สุด ไล่ไปทีละกลีบ แล้วก็โยนมาอีกอันนึงแล้วมาจัด ข้างล่างให้สวยค่อยๆจัด เดี๋ยวมันจะนานไปนะ เอาคร่าวๆแล้วกัน พยายามจัดให้สวย ทีนี้มือซ้าย กองอย่างนี้นี่ มือขวา สอดเข้าไป ใต้นี้เพื่อไปหาชายผ้าที่เราพับเหลือไว้สุดท้าย ที่มันขาดขาดเกินเกินดึงออกมา เห็นไหมไอ้นี่สองแถบตรงไหล่นะ ดึงออกมา ดึงมาหนึ่งชั้น ดึงมาสองชั้น ประมาณนี้ ทีนี้มาดูมันจะมีแถบตรงนี้อีก แถบคาดยาวตรงนี้ปรับให้มันขนานพื้น ปรับตรงนี้ ปรับให้มันขนานพื้นพอ นะสุดแขนเราพอดี จากนั้นเรากำมือขวากำตรงปลาย กำไว้แล้วเอานิ้วชี้ชี้ออกมาอย่างนี้ มือขวาสอดเข้าไปใต้นี้ ใต้นี้นะ ใต้นี้ จีบในสุดเลย สอดเข้าไปปุ๊บ นิ้วชี้มันจะโผล่มาตรงนี้แล้ว จากนั้นมือซ้ายสอดเข้าไปแทน นิ้วชี้เข้าไปแทนตรงนี้ ปึ๊บ นี่นิ้วชี้มือซ้ายมาอยู่นี่แล้ว มือขวายังกำผ้าอยู่ เราจะเอาผ้านี้อ้อมด้านหลัง มือซ้ายจับผ้าไว้ มือขวาอ้อมมาด้านหลัง มากำปลายผ้า ปึ๊บ ช้าๆ นะ ยกขึ้น ยกขึ้นสองแขน ฝั่งนี้ มันจะโค้งๆ อย่างเงี้ย เอาโค้งๆ ตรงแถบไหล่เนี่ย มาคุมไหล่ซ้าย ปึ๊บ มือซ้ายปล่อยทิ้งลงมา และมาสังเกตตรงนี้ที่มือซ้าย จะเห็นไหมเนี่ย ไอ้ป้ายผ้าสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย มันจะมาโผล่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ตรงไหนเอ่ย นี่ ป้ายสี่เหลี่ยมของเราที่เราดู ป้ายด้านในมันจะโผล่ออกมาด้านนอก ที่มือซ้าย อันนี้คือถูกแล้ว จากนั้นมือขวาที่เรากำปลายเนี่ย สอดผ้ามาใต้รักแร้ นี้ผ้ามันจะมาคลุมเราอย่างนี้นะ ทีนี้ความยาวของจีวร ถ้ามันยาวไปเราก็ปรับ ดึงแถบไหล่เนี่ยลงมา ดึงข้างหน้าลงมาให้ยาว กำให้ดีนะ มันจะไปทางแขน ดึงลงมาแถบไหล่จะลงมาต่ำนิดนึงเห็นไหม และของเรามันจะสูงขึ้น ครึ่งแข้ง ครึ่งแข้ง จากนั้นอันนี้ ปลายเนี่ยมันจะมาทับ ทับอยู่อย่างนี้นะ ทำให้เห็น แต่ทีนี้เราต้องสอดเข้าไปใต้จีวร แล้วก็กำอย่างนี้ สอดเข้าไป ปึ๊บ สอดเข้าไปให้มันสุดๆ ให้ตรงนี้มันแน่น อ่ะ ปล่อยลง จากนั้นตรงนี้ ถ้ามันลุ่ยออกมาเราก็เก็บไปใต้นี้ ประมาณนี้ ถ้าเกิดแขนตรงนี้มันยาวไปเราก็ซุกเข้าไป ซุกมาใต้นี้ อย่าไปพับอย่างนี้นะ เป็นนักเลง มันดูไม่สุภาพ เรามาซุกไว้ใต้นี้ จัดให้สวยงาม โอเค อันนี้คือจุดที่ยากผ่านไปแล้ว ที่เราดึงเข้ามาสอดใต้ไหล่ แล้วก็มาจัดตรงนี้นิดนึง จัดชายผ้าฝั่งนี้ เราจะเอาคลุมประมาณไหน คลุมด้านข้างนิดนึงนะ หรือใครจะห่มแบบเปิด อันนี้แล้วแต่ จากนั้นใช้สังฆาฏิ สำหรับคนที่บวชแค่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องแกะซักนะได้มาวัน2วันแรกเนี่ยสภาพยังไงให้อยู่ แบบนั้นจนสึกเลย เพราะว่าตัวนี้ มันจะเป็นตัวเก็บความเรียบร้อย ห่มออกจากโบสถ์มายังไงให้อยู่อย่างนั้นเลยไม่ใช่วันแรกถอดออกปุ๊บแล้วก็ คลี่ออกอันนี้ มันจะพับกลับคืนยาก ทีนี้มันมีมาร์กเหมือนกันแถบไหล่ แถบไหล่ไหม กับแถบไหล่ของจีวรเนี่ย อันนี้สังฆาติมันจะคล้ายๆสบายแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่าย ต้องตรงกันอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกัน แล้วก็ยกมาพาด นี่ มันจะอยู่ ใกล้กันปลายมันจะพอดีกันเลย ปึ๊บที่ไหล่ซ้ายเหมือนกัน จากนั้นด้านหลัง เอ็นมานิดนึง แยกสังฆาติกับจีวรออกจีวรไส้ในมันจะไม่ค่อยสวย จับ คีบนี้ คีบสองอัน นิ้วโป้งเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางคีบนิ้วโป้งแล้วก็จัด ให้มันตรงกัน สังฆาติจะเป็นตัวคลุมจีวรที่ไม่ค่อยเรียบร้อย ให้ดูสวยงาม จากนั้น ใช้ตัวนี้ ผ้ารัดอก ก็มีหลายแบบแบบไฮโซกับแบบธรรมดา อันนี้แบบธรรมดาเป็นผ้าธรรมดานะ คลี่ออกมาอย่างนี้ เต็มผืนเลยนะ รัดด้านหลัง พอเรารัดมาปุ๊บรัดบริเวณหลังเลย ใต้รักแร้อย่างนี้เลย ปุ๊บเหมือนเดิมซ้ายทับขวา วนหนึ่ง รอบ สองรอบ ลูด ใครตัวใหญ่อาจจะสามรอบก็ได้แล้วก็จับตรงนี้นิดนึง นะฮะอย่าให้มันจนเข้ามาอย่างนี้ให้มันแบนๆอย่างนี้ มัด มัดพอดีพอดีไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นขวาทับซ้ายขวาทับซ้าย วนหนึ่งรอบ วนสองรอบ ใครงงไปดูเงื่อนที่รอดนะ จากนั้นคลี่มาแล้วพับครึ่ง พับครึ่งนะ มือกันไว้อย่างนี้ พับกลับขึ้นมา แล้วก็เอามายัดใส่ใต้นี้ ใต้ปมเงื่อนเรา ปึ๊บ จัดให้สี่เหลี่ยมสวยงาม ฝั่งที่เหลือม้วน ม้วนให้แน่นเลย เป็นปมเลย แข็งแข็งเลย อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ใส่ข้างล่าง ย้อนขึ้นมาข้างบน แล้วก็ เห็นนะ ย้อนกลับมาด้านบน แล้วก็เอามาซุกใส่ฝั่งนี้ ปลายมันจะแบะๆอย่างนี้หน่อย มาซุกใส่ฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่ตายตัวนะ มีวิธีมัดหลายแบบ เอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน